สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวขอเลขเด็ดแมวแฝดตัวติดกัน2หัว8ขา เจ้าของเผยตัวแม่ให้โชคมาแล้วหลายงวด ขอหวยต้องไม่พลาดลูกแมวแฝด2หัวลำตัวติดกันมี8ขา2หางตัวแม่ให้โชคมาแล้วหลายงวดที่จังหวัดสุโขทัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลขที่232หมู่13ตำบลสารจิตอำเภอศรีชัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีลูกแมวตกลูก ออกมามีลักษณะประหลาดอยู่ได้ไม่นานก็ตายชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชคนางรัตดาเสนาอายุ45ปีเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่มีแม่แมวออกลูกมาผิด รูปร่างผิดปกติเล่าว่าเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วมีแม่แมว3สีตัวหนึ่งเดินหลงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเข้ามาในร้านจากนั้นก็ไม่ยอมไปไหนตนจึงเลี้ยงไว้แล้วตั้งชื่อว่ากาหลงหลังจากเลี้ยงไว้ก็ปรากฏว่านางกาหลงมักให้โชคตนเสมอๆโดยตนมักใช้วิธีเขียนหมายเลขใส่กระดาษให้เจ้ากาหลงคาบมาให้แล้วนำเลขนั้นไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ก็สมหวังถูกมาหลายงวด ต่อมาวันที่24มิถุนายนที่ผ่านมา เจ้ากาหลงคลอดลูกออกมา4ตัวแข็งแรงเป็นปกติแต่พอตีหนึ่งวันที่25มิถุนายนที่ผ่านมา เจ้ากาหลงก็ได้คลอดลูกออกมาอีกตัวหนึ่งพอสังเกตดูตอนแรกนึกว่าตัวเดียวพอดูดีๆก็เห็นเป็นแมวแฝดมี2หัวลำตัวติดกันมี8ขา มี2ก้น2หาง2เพศตอนแรกพอเช็ดให้ก็ยังดิ้นได้อยู่แต่อยู่ต่อมาได้สักพักก็ตายสภาพ ถึงขนาดนี้ก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อย จากนั้นนางรัตดาได้นำซากลูกแมว3สีคลอดแรกมาให้ดูลักษณะเป็นลูกแมวฝาแฝดที่แยกร่างไม่สมบูรณ์เนื้อยังอ่อนๆนิ่มๆไม่เน่าเปื่อยและลูกแมวครอกเดียวกันอีก4ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่มาให้ดูและเมื่อ เพื่อนบ้านทราบข่าวก็พามาดูต่างเชื่อว่าลูกแมวแฝดจะมาให้โชคจึงนำแป้งมาโรยขอโชคลาภสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคต่างตีเป็นเลขเด็ดคือ450 408และนำเลขที่บ้าน232และ323นำไปเสี่ยงโชคกันนอกจากนี้ยังมีบางคนมาขอซื้อรกแมวแฝดนี้เพื่อเอาไปทำเป็นพิธีเป็นเครื่องรางของขลังโดยเชื่อว่ามีพุทธคุณ เรื่องค้าขายได้ดีแต่นางรัตดาไม่ยอมขายจะเก็บไว้บูชาเอง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ